ที่ว่าได้รับฟังสิ่งที่ญาติธรรมมีปัญหาอะไรต่างๆมาเนี่ย ก็รับฟังมาแล้วก็เข้าใจญาติธรรมนะเข้าใจญาติโยมว่าเขามาปฏิบัติธรรมใหม่ๆหรือว่าแม้ว่าจะเก่าแล้วเนี่ยแต่เขาเจอปัญหาเนี่ย บางทีเราเมตตาเขาเนี่ย ก็ต้องพอประมาณถ้าลงมือไปช่วยเขามากๆเนี่ย เราก็รู้สึกว่า อืม มันก็จะหนักเกินไปถ้าตัวเขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแก้ไข แล้วถ้าเรารับฟังอะไรมากๆอย่างนี้ ให้เวลาตัวเองด้วยที่จะเคลียร์ขยะตัวเองออกยินดีที่จะรับฟังแก้ไขปัญหาญาติโยมอยู่นะแต่ถ้าเรื่องหนักๆอะไรนี่ก็คงต้องเป็น พันเตผู้ใหญ่หรือว่าเรื่องของคณะกรรมการเนาะ ถ้าเขาทุ่มมาหลายๆวันหลายๆครั้งอย่างเงี้ย ก็ต้องถอยออกมาบ้างแล้วตัวเขาเนี่ยต้องเอาคำที่เราแนะนำแล้วเนี่ยเอาไปย่อยบ้าง ได้รับฟังแล้วเอาไป พิจารณา ดูว่าของตัวเองเนี่ย มันกิเลสหนักตรงไหนแล้วเอาไปแก้ไขค่อยๆแก้ไป อันไหนที่เล็กๆน้อยๆยังไม่เข้าใจก็มาสอบถามได้ ก็ยินดีอยู่
จากวันวานบินข้ามกาลเวลา เหนื่อยหนักหนา ฝ่าภัยร้ายสุดชีวิตทุ่มเททั้งกายและใจ เหนื่อยแค่ไหน ไม่เคยท้อใจ